รู้สึกหวั่นใจนะคะว่า account เว่ยป๋อของ LisaBlackpink ค่ะอาจจะโดน YG ยึดไปจริงๆแล้วก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่แม่บาจีนค่ะออกมาเตือนนะคะว่าไม่อยากให้ account เว่ยป๋อของลิซ่านะมีการโพสต์โปรโมทนะคะแบบ ขายของนะหรือว่าโปรโมทแบบวงนะอยากจะให้โฟกัสนะคะที่ลิซ่านะเนื่องจากว่าก็เขาก็ค่อนข้างจะรู้นะคะถึงวัฒนธรรมนะคะของจีนซึ่งเขาก็อยู่ในพื้นที่เนาะแม่บาจีนเนี่ยบอกว่าอยากจะให้ account เว่ยป๋อของลิซ่าเนี่ยเป็นของลิซ่าแบบตรงๆเลยคือ pure ๆเลยนะคะให้เป็นการโพสต์เรื่องราวของน้องเต็มๆนะคะแต่ปรากฏว่าเนี่ยหลังจากที่มีการนะคะออกมาเตือนกันแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนนะคะว่าทาง YG เองนะก็ยังมีการให้ใช้ Account ของลิซ่าเนี่ยโปรโมทนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะอย่างอัปเดตล่าสุดก็มีการโปรโมทเรื่องเสื้อนะคะของทาง YG ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิด 100% หรอกแต่ว่าจริงๆแล้วน่ะถ้าจะแบบว่าอยากจะขายเสื้อก็ให้ลิซ่านะใส่เสื้อแล้วก็ถ่ายรูปลงใน account เว่ยป๋ออะไรอย่างนี้ยังจะดูดีสักกว่าที่จะมาแบบว่าให้แท็กตรงๆว่านี่ฉันมีเสื้อมาใหม่จะขายอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็น account แบบแนว ให้ตามศิลปินเนาะมันไม่ใช่ account ขายของถ้าอยากจะขายของเนี่ยแม่บาจีนเขาก็แนะนำว่าให้ไปโพสต์ลงในนะคะ YG Official นั้นจะดีกว่านะคะซึ่งพอแอดไปมองดูของเหล่าบรรดา member คนอื่นๆอีก3คนนะต้องบอกว่าแทบจะไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะเกี่ยวกับการใช้ Account เลยนะคือก็เลยงงว่าทำไมถึงมีโพสต์ต่างๆนะที่เกี่ยวกับวงแล้วก็เกี่ยวกับการขายของเนี่ยมาอยู่ใน Account ของเว่ยป๋อของลิซ่านะค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งมันก็อาจจะทำให้มันมีปัญหาได้นะซึ่งแม่บาจีนเขาออกมาเตือนแล้วนะคะว่าอย่างนี้ YG ไม่ควรจะทำนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่า YG นั้นทราบเรื่องหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดแท็กเมื่อไม่กี่วันก่อนนะที่เว่ยป๋อในเมืองจีนนะคะและก็แน่นอนค่ะว่ามันก็มีเรื่องของ ระหว่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วยนะซึ่งก็มันก็ออกแนวแปลกๆอยู่เหมือนกันที่ วันก่อนนะคะที่เพลง How You Like That ของสาวๆ Blackpink เนี่ยชนะนะคะเป็น Song of Summer ของ MTV นะคะของ อเมริกาใช่ไหมก็ Embassy นะคะของอเมริกาเองก็มีการมาโพสต์โปรโมทใน Account ที่เป็น Account Official ของเขาด้วยนะก็รู้สึกหวั่นๆใจนะแล้วก็อยากจะให้ YG นะคะเชื่อฟังแม่จีนเนาะเพราะว่าแม่บาจีนเขาก็รักลิซ่าจริงๆนะแล้วเขาก็เห็นตรงนี้แล้วก็รู้สึก อยากจะ protect นะคะ Account เว่ยป๋อของลิซ่าแล้วก็อยากจะ protect ลิซ่าจริงๆอ่ะเลยออกมาเตือนนะคะแล้วก็หวังว่า YG นะจะเห็นตรงนี้เร็วๆนะคะแล้วก็แก้จุดอ่อนตรงนี้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มีอะไรนะคะมากระทบกับลิซ่านะค่ะก็มาอัปเดตนะข่าวสารให้ทราบแล้วกันค่ะว่ามันมีเรื่องราวนะประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า